สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พบกับเซลล์น้ำนะคะ ที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตโยต้าคาร์ของเราค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับลูกค้าที่น่ารักนะคะ พี่บูสวัสดีค่ะ วันนี้พี่บูมาดูรถอะไรคะพี่
ดูเป็นรีโว่สี่ประตูไว้ครับ
ค่ะโอเค ลูกค้ามาดูรถรีโวนะคะอ่าลูกค้าแล้วลูกค้ารู้จักร้านเราได้ยังไงคะพี่
มีเพื่อนแนะนำมา
โอเค เพื่อนแนะนำนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเซลล์น้ำอะค่ะจะถามนิดนึงว่าถ้าสมมติว่ามีโอกาสได้ออกรถอีกคันต่อไปอะค่ะ พี่จะแนะนำเพื่อนๆหรือว่าญาติพี่น้องมาออกรถที่นี่กับเราไหมคะ ที่โตโต้คาร์ของเรา
ได้ครับ
โอเคค่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวน้ำจะมีแบบทดสอบให้พี่นะคะ สั้นๆว่าเซลล์เช็คแล้วก็เซลล์น้ำนะคะ แล้วก็ศูนย์บริการโตโต้คาร์ของเรานะคะ เป็นมาตรฐานที่พี่บูวางใจหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวนับหนึ่งสองสามแล้วพี่ก็กดเยี่ยมให้หน่อยแต่ถ้าไม่ใช่พี่กดกากบาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าพี่บูนะคะจะให้เซลล์เช็คแล้วก็เซลล์น้ำและโตโต้คาร์ของเราเป็นมาตรฐานที่พี่บูวางใจหรือเปล่านะคะ นับหนึ่งค่ะสองค่ะสามค่ะ เยี่ยมค่ะ ขอบคุณนะคะ